สวัสดีค่ะ มาจ้า มาจ้า พี่น้องมาออกกำลังกายกันนะคะ สาวเดือนออกในครัวเลยนะคะเมื่อนี้ ยืดเหยียดจักหน่อยประมาณห้านาทีทุกคน อ่า ใช้ระยะเวลาสั้นจักหน่อยเนาะพี่น้องนะคะ นะคะ มาจ้า มาจ้า เพราะว่า อ่า บ่ได้ไปออกในแดดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มาออกในห้องครัวจักหน่อย พาพี่พาน้องออกกำลังกายในครัวนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้นะคะ ท่าที่ถนัดแหละทุกคน ท่าที่เราถนัดนั่นแหละ จัดเลยนะคะ เปลี่ยนท่านะคะทุกคน ท่าแกว่งแขนนะคะ ทุกคนแล้วแต่เราจะเอาเนาะ อ่า จะเอาจาก อ่า สิบ สิบครั้งก็ได้ ห้าครั้งก็ได้ทุกคนแล้วแต่นะคะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็เปลี่ยนท่านะคะ ท่าตามใจฉันนั่นแหละทุกคนนะ จัดไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นท่าสาวเดือนถนัดอีกท่าหนึ่งนะคะ ยกแขนด้านข้างนะคะ ทุกคนสิได้ สิได้ช่วงแอวเนาะพี่น้อง สิได้ อ่า ยืด ยืดเหยียดช่วงแอวพร้อมนะคะ ทุกคน อ่า ท่านี้ก็ได้ แบบสบายๆทุกคนค่ะนะ อ่ะ เปลี่ยนท่านะคะ นี่ก็จะเป็นท่า <coughs> ท่าหมุนแขนนะทุกคน หมุนไหล่ หมุนไหล่ไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราสิกลับหลังนะทุกคนค่ะนะ อ่า ท่านี้ก็จะเหนื่อยจักหน่อยเนาะ เพราะเราเก่งนะทุกคน กลับหลังนะทุกคนค่ะ อ่า แล้วแต่นะคะทุกคน แล้วแต่เราจะเอา อ่า กี่ครั้งก็ได้ แล้วแต่นะคะทุกคน แต่สาวเดือนจะเอาประมาณแค่นี้แหละทุกคนค่ะ ยืดเหยียดแบบเบาๆ อันนี้ก็จะมาเหนื่อยพี่น้อง ท่านี้จะเหนื่อยก็จะมาแกว่งแขนจักหน่อยเนาะ อ่า อ่า ก็จะมาท่าคอนะทุกคนนะ ออกกำลังกาย อ่า ยืดเหยียดคอจักหน่อยนะคะ เอียงไปเอียงมาจักหน่อยทุกคนนะคะ เพื่อการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นนะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่จะเอากี่ครั้งก็ได้นะคะ สาวเดือนก็จะเอาส่ำนี้แหละพี่น้องนะ มื้อนี้มา มาไวไปไวนะ ห้านาที ห้านาทีกว่าพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็เอามือไขว้ อ่า หัวเราข่มลงมา เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ อ่า เลือดลมของเรา อ่า ทางท้ายทอยเนี่ยมันเลือดหมุนเวียนดีนะทุกคน ท่านี้ก็ อ่า นี่จะเป็นท่าบริหาร อ่า หัวเราเนาะ นะคะ เอามือเข้าไป อ่า กดตรงกลางหัวนะทุกคนค่ะ นะ จะผ่อนคลาย อ่า กล้ามเนื้อสมองเรา นะคะ แล้วก็จะมา อ่า เคล้าคลึงสักหน่อยนะคะทุกคนค่ะ นวดเคล้าคลึง อ่า มองอันสมองตรงกลางหัวเราจักหน่อยให้มันผ่อนคลายนะทุกคนค่ะ นะ อันนี้ก็ดีนะคะทุกคน มัน เราจะได้โล่งเลยนะ อ่า แต่ก่อนสาวเดือนก็ปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ เป็นมึนๆ เป็นปวดๆหัวนะทุกคน สาวเดือนก็เอาท่านี้แหละ อ่า ก็หายนะทุกคนนะ อ่า ก็หายมึนหัวก็หายปวดหัวไป เพราะว่าบางที เส้นประสาทหรือว่า กล้ามเนื้อในสมองของเราบางทีมันบ่ได้ผ่อนคลาย อ่า ออกกำลังกายออกไปออกมากับผมก็หลุดอีกแหละ อ้าว ผมก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปสาวไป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 อืม ท่านี้ก็จะเป็นท่าถนัดจักหน่อย ก็สิได้ทุกส่วนเลยของร่างกายนะทุกคนนะ จะได้ แขนได้ขาได้แอวได้ อ่า ทุกอย่างท่านี้นะ อ่า มากลับมาท่านี้อีก ท่า อ่า กล้ามเนื้อ ได้ส่วนหน้าเอิกแอ่นจักหน่อยนะคะทุกคนก็สิได้หน้าท้องนะ อ่า นะคะ ท่านี้ก็โอเคอยู่นะคะทุกคน สาวเดือนก็ได้ทำประจำนะท่านี้ก็ได้ นะ โอเคอยู่ท่านี้ค่ะทุกคน อ่า มัดผมอีกก่อนพี่น้อง ผมก็หล่น ผมก็ หลุดดีดีพี่น้อง ผมสาวเดือน <laughs> อ้าว บัดนี้ สาวเดือนก็สิพอส่ำนี้นะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาแวบเดียว